ผมแม่ผมไปสวรรค์นานแล้ว แล้วก็เห็นแล้วนึกถึงเลยนะว่าเป็นที่ จังหวัดตรังเนี่ย ก็ มีกำหนดการแล้วก็ประสานงานกันมาก่อนว่า
ครอบครองครอบคลุมทั้งสี่อำเภอคือ อำเภอเมืองสตูลอำเภอละงู
ความที่มีประวัติหรืออาจจะเรียกฝรั่งนะเรียก story นะฮะที่ ชุมชนทุ่งหว้าโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับ ก็จะขออนุญาต ถามว่าแข็งแรงดีนะ ทักทายนะฮะตาม
นี่ก็ขายยังไงได้ขึ้นมานะ ดูก็ยังก็อธิบาย
อ๋อต้องคู่กันด้วยนะฮะ เราต้องบอกอะไรนะร่อย ร่อย ร่อยหมัก
เป็นเลย
แยกถุงออกกัน